สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baroctar ค่ะ มาเจอกันหน้าสดกันนะคะ แล้วก็วันนี้จะมาแต่งหน้าค่ะ แต่ขอแอบสารภาพว่านี่เป็นการอัดคลิปครั้งที่สองนะคะ เพราะว่าครั้งแรกอยู่ดีไฟล์การ์ดพัง นะคะ นั่นคือลุคของน้อง felix นั่นเองนะคะ Stray Kids นั่นเองที่เรารับปากว่าจะทำมานานแล้ว จริงๆอะทำเสร็จตั้งนานแล้ว แต่ว่าพอมาเช็คไฟล์ก็คือไฟล์วิดีโอพังหมดเลย คือพังทั้งการ์ดก็หมายมั่นปั้นมือว่าตั้งแต่เห็น teaser แล้วก็ลุคนี้น่าสนใจนั่นเองนะคะ หวังว่าจะแต่งได้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะและในคลิปนี้นะคะคุณต้าก็ต้องหลั่งน้ำตาอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วนี่ค่ะต้องขอขอบคุณ NESTMe มากๆนะคะนี่ที่อยู่ในมือของเราอันนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างนั่นเองนะคะ มีสกินแคร์สองอย่างแล้วก็เป็น บี บี หนึ่ง อย่างนั่นเองนะคะ ตัวสกินแคร์เนี่ยเขาก็จะมีเป็น NESTMe Anti Melasma Cream นั่นเองนะคะ แล้วก็ NESTMe Whitening Vitamin C Serum นั่นเองนะคะ เป็นในส่วนของสกินแคร์แล้วก็ในส่วนของ บี บี ซึ่งคือสิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ อันนี้คือ NESTMe บี บี Burst Net Tone Up เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ สามบวกนั่นเองนะจ๊ะ ชื่อยี่ห้อเขาชื่อ NESTMe นะคะ แน่นอนว่าถ้าสังเกตดูเขาเหมือนว่าเขาจะเน้นในเรื่องของรังนกนั่นเองนะคะ เขาจะมีเขียนตรงหัวมุมนี่เยอะแยะเลยว่าเออเรื่องของรังนกต่าง ไม่ว่าจะเป็น บี บี หรือเป็นครีมสกินแคร์เนี่ย ก็จะใส่เทคโนโลยีความแบบรังนกลงไปด้วยนั่นเองนะคะ ทั้งสามซองที่เห็นอยู่นี้นะคะ ราคาเท่ากันหมดคือซองละ สี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ทั้งสกินแคร์แล้วก็ บี บี เลยนะ สามารถหาซื้อได้ที่ EVEANDBOY นะคะ Castle C นะคะ Watsons ซี เจ Supermarket นะคะ Nine Beauty แล้วก็ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าจะสั่งออนไลน์กับทาง NESTMe โดยตรงก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวต้าจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนั่นเองนะคะ ทั้งสกินแคร์ทั้ง บี บี สามารถสั่งซื้อได้ หรือไปซื้อได้ตามช่องทางที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยดิฉันจะใช้สิ่งนี้ค่ะตึงที่ชูเจ้า บี บี ซองนี้มาลองใช้นะคะ เพราะว่ามันน่าสนใจที่เขาเป็นทั้งครีมรองพื้นด้วย แล้วก็เป็นครีมกันแดดด้วยนะคะ ที่สำคัญคือเขาพูดว่ามาทาไปด้วยแล้วก็บำรุงไปด้วยในตัวนั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่ปกปิดอย่างเดียวนะ แล้วก็มีทั้ง alpha arbutin กลูตาไทโอนที่เขาใส่มาเพื่อให้บำรุงผิวหน้าให้ผิวเราดูแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ drop ไม่มัน ซึ่งอันนี้ confirm ว่าไม่ drop ไม่มันจริง เพราะคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่โกเว้นกรหายไปแล้วเนี่ยต้าแต่งหน้าเสร็จต้าก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติต่อนะคะ ซึ่งจะบอกว่าดีมากคนหน้ามันใช้ได้นะคะ แล้วก็คนผิวแห้งก็ใช้ได้เช่นกัน อาจจะไม่ได้คุมมันจนถึงเวอร์มาก แต่ทำให้ผิวสวยมากนะคะ ถ้าใครก็ไม่เชื่อก็ไปย้อนดู ไอ จี ของคุณต้าเองนะคะ เพราะที่คุณต้าได้ลงรูปไปแล้วนะคะขยับมาใกล้นิดนึงนะคะ จะได้เห็นว่าเออรอยสิวต่างๆก็คืออยู่ครบนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วจะใช้นิ้วในการลงก็ได้นะคะ แต่ทุกคนก็รู้ว่าคุณต้าทำไมคะ ไม่ชอบให้นิ้วเปื้อนก็จะใช้ puff cushion เหมือนเดิมนะคะ บีบลงมาไม่จำเป็นต้องบีบเยอะมาก จะหมดแล้วว่าเธอ เพราะว่านี่ก็ใช้เลื่อยเปื่อยเหมือนกันนะ นี่นะคะ สีจะเป็นสีเนื้อปกติเลย ไม่ได้ขาววอกหรือไม่ได้อะไรนะคะ เดี๋ยวลงบนผิวคนก็จะทราบดีนะคะ ไม่ได้หนืดมาก ไม่ได้แบบข้นเวอร์ด้วย นี้รอยสิวครบครันก็เริ่มเลย ปิดเติบปกปิดเหมือนโมโหใครมานะคะ สังเกตว่าที่หน้าซองนะคะเขาจะมีเขียนว่าเอ่อ alpha arbutin แล้วก็กลูตาไทโอนใช่ไหมมันรวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยกันหยุดยั้งเม็ดสีเมลานินโดยตรงบนผิวนั่นเองนะคะก็ช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นแล้วก็ยับยั้งการเกิดจุดด่างดำนั่นเองนะคะพวก dark spot ทั้งหลายแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยซ่อมแซมเสริมสร้างคอลลาเจนให้เราด้วยนั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่าเวลาทาไปมันเลยจะไม่แห้งผากมันจะทำให้ผิวเราดูยังแบบเออมีความจุยซี่อยู่นะมันไม่แห้งอ่ะแล้วมันก็เขาเรียกอะไรวะมันดูแบบมันดูดีมันดูมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ปกปิดได้ดีเลยเนื้อบางเบานะคะไม่ได้หนักหนาอย่างที่ต้าให้ดูเมื่อกี้คือมันจะมีความแบบค่อนข้างลื่นตัวไม่แบบว่าไม่เหนียวหนุบหนับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ดีมากๆคือมันสามารถกันแดดได้นะคะใครที่ทากันแดดซ้ำแล้วยังรู้สึกว่าเออมีมั่นใจว่ารองพื้นเออกันแดดอย่างเดียวมันจะช่วยได้ตัวนี้เขาใส่กันแดดมาให้ด้วยก็จะเหมือนแบบ double ความกันแดดเข้าไปในตัวนั่นเองนะคะไม่มีพวกพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวง่ายๆอันเนี้ยรอดเพราะว่าอย่างต้าเป็นคนผิวไวมากตอบแบบสมมติถ้าใช้อะไรแล้วแพ้สิวมันจะขึ้นทันทีอันนี้ไม่ขึ้นเลย confirm แล้วเขาก็ยังมีพวกนี้ด้วยนะคะที่เขาบอกมาให้ใน fact sheet ที่ต้าอ่านก็คือมี Aqua Shuttle นะคะซึ่งถ้าถ้าต้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยเขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เหมือนสร้าง layer ขึ้นมาบนผิวอะทำให้มันมีการอุ้มน้ำในผิวมากขึ้นนั่นเองนะคะทำให้ผิวภายในส่วนลึกๆของเราอะแม้ว่าจะเป็นคนหน้ามันแล้วขาดน้ำอะไรเงี้ยตรงส่วนเนี้ยมันจะช่วยให้ผิวเราดูอุ้มน้ำมากยิ่งขึ้นแล้วก็เวลาทาลงไปเราเลยดูแบบผิวสุขภาพดีมีน้ำมีนวลอะไรอย่างงี้นะคะใต้ตาหน่อยนะคะเพราะว่ายังไม่นอนนี่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวโชว์ให้ดูใกล้ๆนี่ผลงานของ NESTMe บี บี นะคะ Burst Net Tone Up ไม่ได้ลงเลยเลยเท่านี้จบจากนั้นนะคะเราก็แค่ลงแป้งฝุ่นเบาๆก็พอเพราะว่างานผิวของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคะ ลงแป้งอย่างเบามือเรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็ไปแต่งตากันเลย makeup ตาวันนี้จริงๆไม่ได้มีความซับซ้อนมากนะคะแล้วก็ต้าพยายามจะแกะมาแล้วในเท่าที่ต้าไปหารูปมาได้นะคะก็หวังว่าจะมีความเหมือนสักนิดก็ยังดีนะคะแต่รับประกันว่าเพชรใต้ตาเหมือนแน่นอนสามเม็ดนะคะไปดูกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าลุคนี้นะคะน้องก็แอบมีสีอายแชโดว์ที่มีความชัดเจนนิดหนึ่งนะคะก็จะลงอายแชโดว์สีชมพูติดส้มๆแบบนี้ไปก่อนจากนั้นก็จะลงอายแชโดว์สีส้มตามลงไปเลยไม่วิงหางชี้อะไรขนาดนั้นนะคะแล้วก็เกลี่ยที่ตาล่างด้วยนะจ๊ะแบบนี้ จากนั้นใช้สีออกครีมครีมขาวๆแบบนี้นะคะเกลี่ยให้สีมันดู smooth นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาลเลยมีการคัดเบ้านิดหน่อยเพื่อให้เกิดมิติลี้ลับนะคะแบบนี้เลยเป็นช่วงแบบตัว วี ด้านหลังหางตานะจ๊ะแล้วก็เสริมที่หัวตานิดนึงนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะมีความเบ้าตาลึกกว่าเรานิดหน่อย แล้วก็ตามด้วย shimmer นี้เลยสีทองลงไปที่กลางลูกตานะคะเวลาขึ้นเวทีคอนเสิร์ตจะได้มีความแบบว่าแวววาวนะฮะ แล้วก็ตามด้วยสีชมพู shimmer แบบนี้ที่หัวตาล่างนะคะจะได้แบบเปลือกตาดูเบิกโพรงนะคะแล้วก็ทับด้วย shimmer สีขาวนิดหน่อยแล้วก็ลงตรงหัวตาด้วยนะจ๊ะ จากนั้นเขียนอายไลเนอร์นะคะ เพราะว่าในลุคเนี่ยน้องมีการเขียนอายไลเนอร์สีดำที่ค่อนข้างชัดเจนเลย แต่ว่าหางเนี่ยเป็นแบบสั้นๆพอเท่านี้พอนะคะ ไม่ต้อง wing สูงมาก แล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาลทับลงไปเพื่อให้อายไลเนอร์มันดู flow นั่นเองนะคะ ไม่ดูแข็งกระด้างจนเกินไปเนาะ แล้วก็ต้าเพิ่มที่หัวตานะคะ เพราะว่ามันจะได้มีความคมมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านิดหน่อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอาฟูฟ่องนะ แล้วก็ตามด้วย glitter อันนี้สำคัญมากเพราะเป็น main point ของลุคนี้นะคะ ใช้กาวติดขนตาปลอมในการติดไปนะคะ ตามต้นฉบับเนี่ยน้องเขาติด สาม จุด เราก็ติด สาม จุดไปเลยนะจ๊ะ glitter นี่สั่งเอาทางร้านแบบอุปกรณ์ทำเล็บได้นะฮะ นี่เท่านี้ก็เรียบร้อย ส่วนคิ้วเนี่ยจริงๆแล้วต้าแทบจะไม่ได้เน้นอะไรมากก็แค่เขียนให้เป็นทรงตรงนะคะ แล้วก็เอ่อมีการเลือกสีที่มีความเอ่อเข้าๆกับสีผมนิดหน่อยนะคะ เข้มกว่านิดนึง เพราะว่าจริงๆตอนเราทำผมเนี่ยเอ่อมันค่อนข้างจะลงมาปรกตรงคิ้วพอสมควรดังนั้นจะไม่ค่อยเห็นมากนะคะ จากนั้น shading นะคะ ด้วยความที่น้องมีโครงหน้าที่ชัดเจนแล้วอาจจะต้องโบก shading แรงนิดนึงนะคะ ก็เน้นในช่วงแก้มแล้วก็ช่วงคางเล็กน้อยเนาะ แล้วก็จมูกงัดเข้าไปนะคะ ก็คือถ้าไม่โด่งก็งัดไปอีก จากนั้น blush on นะคะ ต้าไม่ได้ปัดเอาเป็นเอาตายมากนะคะ แค่ทำให้แก้มพอดูแบบมีสีไม่ซีดจนเกินไปเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยไฮไลท์เราจะลงที่จมูกกับโหนกแก้มนะคะ ตรงคิ้วเนี่ยไม่ต้อง แล้วก็ต้าเน้นตรงช่วงหัวคิ้วด้านบนนิดหน่อยนะคะ ให้มีความนูน เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายเขาก็จะเอ่อช่วงตรงคิ้วตรงเนี้ยมันจะนูนแล้วมันจะเล่นไฟได้ดีนะคะ แล้วก็ทาลิปในต้นฉบับน้องเขาจะทาลิปที่ไม่ได้สีจัดจ้านมากนะคะ ก็จะเป็นออกแนวพีชพีชแบบนูดๆอะไรเงี้ย แล้วก็ทาด้านในสีแดงให้มีความสุขค่ะ ภาพดีนะคะ ตามแบบที่น้อง felix ทาเลยนะคะ ก็เลียนแบบมานะจ๊ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ
ก๊กก๊กอ้าว อยู่ดีนะคะ ก็เข้าสู่โหมด backdoor เอ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะกับ makeup ลุคนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้มีความเหมือนมากนะคะ เนื่องจากว่าผมต้ายาวกว่าผมน้องเขาสั้นกว่านะคะ ก็จะเซ็ตได้ง่ายกว่า แต่นี่ต้าต้องทำให้มันแบบมีความหยิกๆนิดนึงเพื่อที่จะยกโคนให้มันสั้นขึ้นนั่นเองนะคะ มันก็แบบซูเปอร์ซีรีอะ แต่ว่าถือว่าแต่งตามลูกได้ก็ถือว่าเป็นนิพพานอย่างหนึ่งของคนเป็นแม่นะคะ ถ้าสมมติว่าไม่อยากให้มันดูวิบวับมากก็เอาเพชรใต้ตาออกแล้วก็แต่งหน้าตามปกติ ติดขนตาปลอมก็ได้หรือว่าปัดมาสคาร่าให้มันเด้งกว่านี้นะคะ ก็จะเป็น makeup ที่ดูผู้หญิงผู้หญิงแล้วอาจจะปัดแก้มเพิ่มก็ได้เช่นกันนะคะ ตาที่ว่าแต่งง่ายส่วนอื่นที่ว่าแต่งง่าย แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วดีที่สุดบนเรื่องราวของวันนี้นะคะ นั่นก็คืองานผิวจากว้าว NESTMe บี บี Birthday Tone Up เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ สามบวกนั่นเองนะคะ ก็เป็น บี บี ซองที่ทำงานได้ดีงามนะคะ มีทั้งในเรื่องของความงานผิวแล้วแต่ว่ายังปกปิดอยู่แล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปด้วยนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายที่สำคัญคือใช้แล้วหน้ามีความแบบว่าเออ brightening จริงกันแดดด้วยนะคะ ใครอยากลองก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ตามที่ต้าบอกไปตอนแรกเลยซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่ากันหมดนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเอ่ออันนั้น felix อันนี้ขอเป็นฟิลึกแล้วกันนะคะฟิลึกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะลองเอาไปแต่งกันดูนะคะ และถ้าใครแต่งแล้วได้เออเป็นยังไงมาบ้างก็อย่าลืมบอกกันข้างใต้คลิปกันได้นะคะ มาคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากนะคะ สวัสดีค่ะ อันยง